เรามั่นใจที่นี่เราก็แนะนำเพื่อนเราที่เขามีปัญหาเหมือนเราเอามาเขาก็สำเร็จเหมือนกันนะครับก็ทำให้มีความเชื่อมั่นในกระบวนการรักษาของที่นี่ที่จะสำเร็จได้ครับสถามุตรักนิสกุลครับปิดครับ
ค่ะเกตกนกลักษณิสกุลค่ะเกตค่ะรู้จักกับ VFC นะคะก็คือจะมีเพื่อนที่มีปัญหาในเรื่องของภาวะมีบุตรยากเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่าเขามารักษาที่นี่นะคะแล้วก็ ให้เป็นเพจ Facebook มาอย่างเงี้ยค่ะของทาง VFC แล้วก็เข้าไปดูแล้วพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ผ่านทางเพจแล้วก็มีการโทรคุยกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำดีค่ะตอบทุกคำถามที่เราสงสัยอะค่ะแล้วก็พูดจาดีนะคะทำให้เราตัดสินใจที่จะมาที่นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้จะมีประจำเดือนมาไม่ตรงอะค่ะบางทีก็คือ45วัน60วันนะคะหลังจากที่แต่งงานมา1ปีก็ลองมีด้วยตัวเองแต่ทีนี้ก็คือไม่มีก็เลยคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
ครอบครัวเรารักษากับคุณหมอวรรณการนะครับตอนที่มาแรกๆก็กังวลว่าจะมีบุตรได้ไหมพอได้รับคำแนะนำจากคุณหมอมีการตรวจในเรื่องของการคัดกรองเบื้องต้นดูก่อนว่าเป็นสภาพเป็นไงแล้วก็รับประทานยาก็สามารถปรับปรุงซ่อมแซมในจุดที่เรายังมีข้อบกพร่องในเรื่องของการมีบุตรได้ครับ
ยังไงคะ ก็จากที่ศึกษาตอนแรกค่ะก็คือคิดไว้ว่าจะลองทำ IUI ก่อนนะคะแล้วทีนี้ก็พอคุณหมอมาตรวจร่างกายแล้วคุณหมอก็คิดว่าก็น่าจะลองดูก่อนก็เลยเป็น IUI ก่อน ดีใจมากค่ะ
ใจนะครับเพราะเป็นความคาดหวังของเราทั้งสองคนด้วยครับตอนแรกก็กลัวว่าจะสำเร็จไหมเพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกด้วยยิ่งคุณหมอให้ข้อมูลว่าโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยด้วยอายุปริมาณน้ำเชื้ออะไรเงี้ยมันมีค่อนข้างน้อยเงี้ยมันอาจจะทำให้ครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จก็ได้
นิดนึงนะคะมองกล้องค่ะ
เรารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะเราดูแลกันตั้งแต่ก่อนมีบุตรแล้วก็พอเราตั้งครรภ์แล้วเนี่ยคุณหมอก็ยังดูแล take care นะครับให้มาฉีดกันแท้งแล้วก็มีการติดตาม follow up หลังจากที่น้องเกิดแล้วอะไรเงี้ยครับเป็นความประทับใจเรามั่นใจที่นี่เราก็แนะนำเพื่อนเราที่เขามีปัญหาเหมือนเราเอามาเขาก็สำเร็จเหมือนกันนะครับก็ทำให้มีความเชื่อมั่นในกระบวนการรักษาของที่นี่ที่จะสำเร็จได้ครับ